มีอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่ง เรากำลังติดตามกรณีที่ผมให้ดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเป็นกรณีคือผู้ชายคนนี้เขาจะมีสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเป็นสิงโตเรียกว่าเทพอสูรแต่เรื่องของเขาเรื่องเทพอสูรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะหลายท่านถ่าย TikTok ต้องเจอบ้างแหละแต่ขอเปิดภาพคุณปริญญาตอนเอารถไปซ่อมที่อู่แล้วปรากฏคุณปริญญาแกเลี้ยงสิงโตก่อนหน้านี้มันมีดราม่าเรื่องเลี้ยงสิงโตเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่บังเอิญว่าเจ้าตัวเจอเรื่องแทรกเข้ามาอีกเพราะว่าปริญญาเอารถไปซ่อมที่อู่แล้วเหมือนกับแกสงสัยว่าอู่แห่งเนี้ยวางยาแกหรือเปล่าประมาณว่าซ่อมแล้วทำไมยังไม่เสร็จแล้วหลังนั้นแกก็เลยไลฟ์พอไลฟ์เสร็จเข้าใจว่าอู่เลยโทรตามตำรวจแกก็เลยบอกเอ้าตำรวจจะมาจับผมได้ยังไงไหนดูภาพหน่อยซิตอนที่เขาโวยวายใช่ไหม
ใช่ฮะมีตอนที่เขาโวยวายตรงที่อู่เลย
เปิดเสียงเปิดเสียงครับ
ทุกคันเดินซ่อมนะอยู่ทุกคันเลย ยืนซ่อมกันนะยืนประชุมกันด้วย อยู่หน้าด้วย ดูดิ ดูเอา ดูเอา มันยืนประชุมกันทุกที่ แต่ดูที่รถพี่ดิ พี่ต้องยืนอยู่คนเดียว แล้วรถพังอยู่แบบเนี้ย ดูเอา
ระบบที่เห็นเสียหายจากความร้อนที่เกิดขึ้นจากที่ผมไม่รู้และไม่ทราบว่าพี่พนักงานของพี่ไปเติมน้ำยาอะไรลงไปในหม้อน้ำของผมจนมีการเสียแบบนี้พี่จะรับผิดชอบยังไงและจะดูแลผมยังไง
ก็ต้องเป็นไปตามที่ช่างเขาบอกดีกว่าครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร เอาอย่างนี้ดีกว่า
เราก็บอกมามันเกิดจากความร้อนอยู่แล้วครับที่เห็นทุกคนเห็นทุกคนเห็นพี่ก็เห็นและพี่ก็เข้าใจว่าปกติผมมามันไม่ได้ร้อนชึงแล้วมาเสียหม้อน้ำมาเสียตรงนู้นระบบตรงนี้แบบที่มันเพิ่งเริ่มเป็น2วันนี้
มันเกิด คือพนักงานผมเขาเติมน้ำเปล่าให้ปกตินี่แหละ
มันไม่ใช่น้ำเปล่าหรอกครับเราอย่าอ้างครับถ้าเป็นน้ำเปล่ามันไม่พังแบบนี้หรอก
น้ำเปล่า
ดีรับฟังมา
ฟังให้ดี คือทางศูนย์ปอดนะ ทางนี้สิฟังสิครับ
พูดเลย
ทางนี้
ทุกคนฟัง พี่จะยอมรับและรับทุกอย่างคอยดู
ฟังสิครับ
ดูว่าพี่จะโดนอะไรจะเป็นยังไงพี่สู้ด้วยตัวของพี่เอง
ฟังนะครับ ทางศูนย์ปอดนะ
พูดดังๆ
เขาคุณ มาตะคอกใส่นะ
ผมกลัวประชาชนผมไม่ได้ยินเอาดิ
ทางร้อยเวรน่ะ ทางบริษัทปอด
ฟังทุกคน
เขาแจ้งความว่าคุณก่อความเดือดร้อนรำคาญ
รถของผมเสียหายอยู่ที่นี่แล้วถูกยึดรถเอาไว้ไม่ยอมสตาร์ทรถให้แต่ผมโดนแจ้งความหาว่าผมทำความเสียหายความรำคาญก็เอาสิ
ร้อยเวร ร้อยเวรขอเ
ตัวพนักงานผมยังไม่โดนตัวใครเลยก็เอาสิ
ชิญตัวไปที่โรงพัก
ไม่ไป
เอาโอเคครับ
เอาสิ
ได้ตามดำเนินการ
ทำไม ผู้เสียหายอยู่ตรงนี้แต่จะเอาตัวผมไปโรงพักตำรวจมานี่ตำรวจอย่าเพิ่งไปช่วยมาพูดกับประชาชนหน่อย
แล้วคุณมาโดนตัวผมทำไมเนี่ย
เอาดิ คุณเดินมาชนผมเองนะอย่ามั่วนะ
คุณต้องมอง
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วตำรวจมานี่ก่อนตำรวจมานี่ครับขอใบเมื่อกี้แล้วมาให้ประชาชนดูมา ทุกคนดู เอาสิวะ วู้ มาโดนข้อหาอะไรมาพูดหน่อยเร็ว เร็ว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 ตำรวจมา สิวะ ดูแลรถตัวเองรถถูกดีรับฟัง
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเข้าใจว่าอู่แจ้งความเดือดร้อนรำคาญเพราะเนื่องจากแกมาไลฟ์สดแล้วแกก็เสียงดังอยู่ในอู่ลูกค้าคนอื่นก็ตกใจแล้วเขาเองเนี่ยนะฮะนี่คือปริญญาเขาเลี้ยงสัตว์คือเทพอสูรคือสิงโตเดี๋ยวให้เล่าเรื่องสิงโตเรื่องนี้มันพีคแทรกเข้ามาก่อนอ่านดังๆ เป็นท่านกล้าคุยกับตำรวจอย่างนี้ไหมนี่ฮะ
คุณ
นี่
มาตะคอกใส่นะ
ผมกลัวประชาชนผมไม่ได้ยิน
นี่จริงนี่ ชื่อปริญญาใช่ไหม
ครับ
นี่ แล้วเขาเหมือนกับตะคอกใส่ตำรวจแล้วตำรวจสุภาพอันนี้ตำรวจทำถูกนะอันนี้คือสุภาพมาก
ฟังทุกคน รถของผมเสียหายอยู่ที่นี่
เห็นไหมแล้วเขาบอกรถเขาพังอ่ะเปิดเสียงสิ
แล้วถูกยึดรถเอาไว้ ไม่ยอมสตาร์ทรถให้แต่ผมโดนแจ้งความหาว่าผมทำความเสียหายความรำคาญก็เอาสิตัวพนักงานผมยังไม่โดนตัวใครเลย
นี่ เอาซิ เน่เน่
ก็เอาสิไม่ไป
โอ้โห
เอาสิ
ตำรวจเรียกให้ไปโรงพักไม่ไป
ทำไม ผู้เสียหายอยู่ตรงนี้แต่จะเอาตัวผมไปโรงพัก
ล่าสุดไหนเปิดภาพปริญญาหน่อยเจ้าของรถคันสีแดงโอ้ช่วงนี้คันสีแดงมาแรงเอาหน้าพวกผมลงแล้วเปิด2จอคลิปที่เขาโวยวายโวยวายกับตำรวจเราไปเจอกับปริญญานะฮะเพราะเราก็ถามบอกปริญญามันเกิดอะไรขึ้นประเด็นคือเนี่ยทำไมอ่ะมันเกิดอะไรปริญญาเล่าว่ายังไง
ปริญญาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเอารถไปตอนนั้นเองเหมือนเป็นการไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปรากฏจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเกิดมีปัญหาเพราะผมขับรถออกมาจากที่ศูนย์จุดนี้ประมาณไม่เกิน 20
โอ้แป๊บเลยแป๊บเลยคุณดูภาพหน่อยดิ
นี่
นี่ขนาดตำรวจจะเชิญไปโรงพักพี่แกยังไลฟ์อยู่หน้าศูนย์รถอยู่เลย อะไรเนี่ย เฮ้ยมีเสียงไหมฟุตภาพตัวนี้เปิดเสียงซ้ายมือ
จะโทรมาอย่างเดียว พนักงานยืนมองอย่างเดียวไม่มีการรับผิดชอบหรือเข้ามาทำอะไรให้มันถูกต้อง มีแต่จะโทรมาคุยหลังบ้านโทรมาเคลียร์หลังบ้าน โทรมาครับก่อนที่ผมจะ
สุดท้ายเขายอมไปไหมหรือปัญหารถเขาคืออะไร
คือปัญหาเขาสงสัยบอกว่าเขาเอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่พอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บขับรถออกไป20กิโลรถมันขึ้นว่าความร้อนขึ้นสูงเขาก็เลยสงสัยว่าไอ้ตอนที่เขาเอารถเข้ามาที่ศูนย์เนี่ยศูนย์วางยาเขาหรือเปล่าหรือใส่น้ำยาอะไรผิดให้เขาไหมทำให้ความร้อนมันขึ้น เขาต้องการให้แก้เรื่องนี้เพราะเขาบอกรถเขาไม่มีปัญหาอย่างอื่นเขาแค่ตั้งใจจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเท่านั้น
แล้วทำไมตำรวจถึงมาเขาได้อธิบายไหม
ก็คือเจ้าตัวเองเนี่ยตัวของเขาเองเขาไม่ได้อธิบายนะฮะว่าตำรวจถึงมาแต่สุดท้ายแล้วคือทางศูนย์นั่นแหละเป็นคนแจ้งความ
เพราะประเด็นก็คือศูนย์ก็คงจะรู้สึกว่าลูกค้าคนอื่นตกใจเนื่องจากว่าตอนมาไลฟ์สดแล้วเหมือนกับเสียงดังใช่ไหมแล้วมันเป็นการไลฟ์สดนี่ต้องระวังเรื่องหมิ่นประมาทด้วยนะฮะไหนลองฟังเสียงวันนี้เขาให้สัมภาษณ์นะฮะหลังจากที่เนี่ยฮะไม่ไปตามที่ตำรวจเชิญ
เพราะรถผมโดนวางยาจนรถจะขับไม่ได้แล้วรถพัง ต้องรับผิดชอบทุกสัดส่วน ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหนทุกคนมาดู ค่อยๆแชร์
เมื่อวานเราทำอะไรบ้างในกับรถที่เรามาติดต่อบริการ
เมื่อวานผมเข้ามาให้แก้ไขนะครับกับทำหม้อน้ำรถผมรั่วหนักกว่าเดิม
น้ำมันเครื่อง น้ำ อะไรคือน้ำมันเครื่องใช่ไหมอันแรก
น้ำมันเครื่องคือการที่ผมเข้ามาใช้บริการ
อืม
น้ำมันเครื่องแค่นั้นเองแม่งถ่ายน้ำมันเครื่องบอกว่ารถผมไม่มีปัญหาอะไร
พอวิ่งออกไปแล้ว
ให้รถผมกลับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บ้านไม่ถึง20 กิโลไมล์ความร้อนเกความร้อนขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่าเอาอะไรใส่ไปในเขาเรียกว่าหม้อน้ำ
หม้อน้ำ อืม
เอาอะไรไปใส่ในหม้อน้ำไม่รู้
อืม
หม้อน้ำร้อนชึงเกความร้อนขึ้นเครื่องดังตีดตีดตีด
วันนี้ เขาก็ไม่คุยอะไรให้คำตอบอะไรเราเหรอ
ไม่คุยก็เขาเข้ามาคุยก็จะบอกว่า ไม่เช็ค
คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้วันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมอู่เขาด้วยล่าสุดเราไปคุยกับอู่ถูกไหมอู่เนี่ยเขาก็ยืนยันเนี่ยนะฮะคือทางพนักงานว่าเขาไม่ได้เติมอะไรผิดพลาดแล้วประเด็นก็คือตอนเอามาซ่อมเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเป็นลูกค้าด้วยลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยใช้บริการนี้เขาบอกว่าร้านนี้บริการดีมากแล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยผมก็เห็นเขามาไลฟ์เอาเทียบเคียงกับปริญญาเมื่อกี้ที่ยืนโวยวายโวยวายหน้าอู่เนี่ยนะฮะบอกเห็นไลฟ์เนี่ยแล้วก็ไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็บอกว่าน้ำมันเครื่องเขาแห้งแล้วเหมือนกับว่าไปเติมอะไรจนกระทั่งรถเขาเกิดเรื่องส่วนผมใช้บริการที่นี่บริการที่นี่ดีไม่เคยมีปัญหาผมรู้จักเขาเพราะว่าเขาเองเนี่ยเลี้ยงสิงโตแล้วตอนนี้เหมือนกับเป็นคนใน TikTok ที่คนเนี่ยค่อนข้างจะรู้จักอ่ะยืนยันว่าอู่นี้ดีบ้างอ่ะลองฟังดูหน่อยฮะ
ผมมาเป็นลูกค้าที่ตั้งแต่ เริ่มเปิดอะตั้งแต่น่าจะห้างเปิดอะ10 กว่าปีแล้วมั้ง ก็ไม่เคยมีอะไรนะบริการดีนะพนักงานก็โอเคพูดจาดีบริการก็ดีรถก็ไม่เคยมีปัญหาเลยผมก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง มาเช็คลมยางมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะมาที่นี่ ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร จริงๆแล้วกรณีเนี้ยผมดูไลฟ์สดเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเห็นแล้ว เขาบอกเขามาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วบอก น้ำหม้อน้ำพังจริงๆเขาไม่ได้ไปยุ่งหม้อน้ำผมไม่ถามเด็กแล้วเด็กก็บอกว่าพวกน้องพนักงานนะเขาบอกว่า เห็นน้ำแห้งเขาก็เติมน้ำให้ แล้วเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องรอให้ทางศูนย์ของ สำนักงานใหญ่เนี่ยหรือไม่ก็ไปให้ทางบริษัทรถ
นี่คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราต้องให้ความเป็นธรรมศูนย์เขาด้วยเพราะศูนย์นี้เอาจริงผมก็เคยเป็นลูกค้าเขานะเขาก็บริการดีอันนี้ไม่ได้เข้าข้างศูนย์นะแต่ประเด็นคือพี่ปริญญา
ครับ ครับ
สัตว์อสูร คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักเพราะตอนแรกเนี่ยเราให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปตามเพราะชาวบ้านแจ้งเข้ามาบอกเฮ้ยไอ้นี่เลี้ยงสิงโตแล้วสิงโตเวลาลงคลิปเนี่ยเปิดคลิปหน่อยตอนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมตอนสไตล์ตอนเขาโวยวายนี่แหละฮะสัตว์อสูรของเขาเปิดเสียงเลยฮะคนเดียวกันเลย
อย่ากัด
นี่
โอ๊ยเห็นไหม
คือคนดู TikTok เห็นไหม
เขา
ชื่อน้องอะไรนะ
มเหสีฮะ
คุณผู้ชมเป็นสิงโตตัวเมีย
แล้วจัดการเส้นเอ็นของพวกเรา
แล้วคนบอกเฮ้ยพี่เลี้ยงได้ด้วยเหรอ
เห็นหรือยัง
นี่ แล้วเวลาตอนเขาเล่นกัน
แขนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโจมตีนะ
เห็นไหมฮะ มีบางคนดูคลิปก็อวยพรร้องเพลงให้เขาว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
เนี่ยช่วงนี้ได้เนี่ยจะไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นเอ็น
นี่ แล้วเราก็ภาวนาว่าต้องมีสักวันไหม
กินหมดทุกชิ้นไม่ได้นะลูก
ดูฮะดูมเหสีนี่ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน เปิดภาพไปเรื่อยๆแล้วเปิดเสียงด้วย
ไม่สีโล่มากเลยอ่ะ
เห็นไหมฮะ
มานี่เลยต้องโดน
วันดีคืนดีมเหสีตะปบนะฮะ
มานี่
แต่ว่าเขาก็ยังรอดมาได้จนกระทั่งมาโวยวายที่ศูนย์รถนี่ ล่าสุดเราก็เลยไปถามเขาปริญญาอ้าวคราวนี้เปิดภาพตอนอยู่กับมเหสีมุมอื่นๆบ้าง
มันงับหัวเขาได้ไง
แล้วสัมภาษณ์ปริญญา
จับได้นะ
ในมุมที่เลี้ยงสิงโตแล้วคุณก็ไลฟ์สดทุกวันจนหลายคนบอกเฮ้ยเลี้ยงได้ด้วยเหรอสิงโตปริญญาบอกว่าผมทำเรื่องขออนุญาตเรียบร้อยถูกไหม
ใช่ฮะก็บอกขออนุญาตถูกต้องแล้วแล้วผมเลี้ยงมาประมาณสัก 4-5 เดือนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยมันก็ดูเหมือนจะดุนั่นแหละเป็นเพศเมียแต่เลี้ยงมาแล้วก็คุ้นชินในบ้านผมไม่ได้มีแค่มเหสีที่เป็นสิงโตอย่างเดียวยังมีพวกหมาแมวงูนกด้วยก็เลี้ยงรวมกันนี่แหละก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
นี่ อันนี้เส้นเลือดใหญ่ทำไมอ่ะ
รอยเขี้ยวไหม
มเหสีจะกินเหรอหรือว่าไง
เห็นรอยเขี้ยวไหม เนี่ย
อ๋อโชว์รอยเขี้ยวมเหสีเล่นโอ้ยเหรออ๋อนี่ดูหน้าดูหน้า
ปุ๊บอย่างเงี้ย เห็นไหม ลองไปดูสิ
ไหนนะกลับไปใหม่ดิมเหสีเล่นตรงเส้นเลือดใหญ่อ่ะ
คิดว่าฝึกวิชา คลิปที่พี่โดนจู่โจมนั้นก็มีน้องๆของพี่ทุกๆคน คลิปที่พี่โดนสวบเข้าที่คอเนี่ย มันสวบเข้าเส้นเลือดใหญ่ของพี่ตรงเนี้ย เห็นรอยเขี้ยวไหม เห็นรอยเขี้ยวไหมเนี่ยฟุบอย่างเงี้ยเห็นไหม มี ลองไปดูสิ คิดว่าฝึกวิชากับสัตว์อสูรนั้นปลอดภัยเหรอ มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่พวกเจ้าคิดหรอกน้องๆของพี่ พี่คือผู้สำเร็จวิชาสัตว์อสูรนะ มันกัดเข้าตรงนี้เนี่ยเห็นรอยเขี้ยวไหมล่ะมันกัดแบบนี้ แล้วพุ่งเข้ามาตะครุบพี่ก่อนที่มันจะโจมตีมันทำท่านี้แล้วมันหมอบอ่ะพี่อัดวิดีโอไว้หมด ลองดูได้ ถ้าคิดว่าพี่ถ้าไม่เชื่อพี่น่ะ ลองดู
คุณผู้ชมฮะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เห็นสไตล์เขาใช่ไหมนี่ ล่าสุดถามบอกพี่ลงแบบนี้พี่ขออนุญาตไหมคนได้แต่ภาวนาต้องมีสักวันเนี่ยนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนทำไมไปคอมเมนต์ว่าต้องมีสักวัน ไหนฟังเสียงสัมภาษณ์เขาบอกเขาขออนุญาตเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแจ้งจับเขากรณีนี้ฟังเสียงสัมภาษณ์เขาหน่อย
ใช่
ประมาณ 4-5 เดือนผมไม่สะดวกให้เข้ามาเพราะว่ามันรั้วรอบมันยังไม่กรอบชีสเดี๋ยวอันตรายนะ
บ้างเนี่ยหนูเห็นมีนกมี
นี่ไงก็จะเป็นนกแก้วมาคอ
คือก็คุยกันได้แค่นี้มันเลยไม่สะดวก
เรา
สั่งซื้อมาสิครับซื้อมาใช่ครับ
สั่งซื้อมาแบบสั่ง
กลางวันกับเย็น
กลางวันกับเย็นให้โครงหมูโครงอะไรที่พี่แบบไว้ปกติ
อ่าฮะ มันบ้างไก่บ้างหมูบ้างแล้วแต่
เขาไม่ดุหรอพี่
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุแต่ก็ดูจะเงาพี่อยู่นะดูหน้า
ใช่เขาน่ารัก
มันน่ารักตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ใช่ ตัวเมียครับใช่มีนกแก้วมีหมามีแมวมีงู
มีทุกอย่าง
มีสิงโต
ทำไมชอบเลี้ยงสัตว์พวกนี้คะพี่ไม่กลัวมันทำอันตรายเหรอ
ใช่ชอบมัน น่ารัก
มันน่ารักชอบ
<laughs> สำหรับเรานะมันน่ารักไม่ครับไม่เคยออกไปไหนแล้วผู้คนเขาก็รู้ดีแถวนี้เขาก็รู้กัน แต่เขาก็
อ้าวเปิดภาพคลิปซ้ายมือเอาไว้แล้วขวามือเปลี่ยนเป็นคลิปตอนที่กำลังโวยวายอยู่ในศูนย์รถคนเดียวกันนะฮะกับวันนี้ที่กำลังเป็นข่าวนี่ฮะสัตว์อสูรที่เขาเลี้ยงน้องมเหสีเข้าใจว่าสงสัยแกจะเป็นแฟนเรื่องมังกรหยกนะฮะสไตล์การพูดของแกนี่นะเนี่ยมันสวบเข้าอย่างนี้เลยฮะ แล้วขวามือคือวันนี้ที่กำลังกลายเป็นไวรัลนี่ ไหนเปิดเสียงขวามือหน่อยเสียงขวามือเขาคุยสไตล์เดียวกันเลย
ครับ ทางศูนย์ฟอร์ด
กับเวลาเขาลงคลิป
เขาคุณ มาตะคอกใส่นะ
ผมกลัวประชาชนผมไม่ได้ยินเอาเลย
ทางร้อยเวรน่ะ ทางบริษัท
ล่าสุดพอทางเจ้าตัวเองบอกว่าสิงโตใช่ไหมเลี้ยงอย่างถูกต้องชาวบ้านวันนี้บอกกับเราเหมือนกันคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านกลัวเหมือนกันนะนรสิงห์เนี่ยเห็นบอกว่าลักษณะรั้วกั้นของบ้านของคุณปริญญา ได้ภาพเนี่ยนี่พอแล้วฮะเดี๋ยวต้องมีสักวันฮะไม่เป็นไรฮะอันนี้เห็นเนี่ยเวลา นางมเหสีมันตะปบอ่ะมันตะปบแรงนะแต่เข้าใจว่ามันกำลังจะโตไงแล้วปรากฏว่าบ้านของปริญญากับบ้านของนรสิงห์ดูรั้วกั้นใช่ไหม
ใช่
อุ้ยตายแล้ว
แล้วเขาปล่อยเขาเลี้ยง
มันหลุดได้ไหมอ่ะ
คือข้างหน้าเนี่ยมันมีรั้วแต่ข้างๆคุณผู้ชมเห็นขวามือไหม
เฮ้ย อุ้ยตายแล้ว
อันนี้รั้วบ้านคุณนรสิงห์กับรั้วบ้านสิงโต
แล้วต้องบอกก่อนนะ นี่มันเป็นวัยกำลังโตนะ
ครับ
นี่กำลังแบบคนเดียวไม่อิ่มอ่ะเอาง่ายๆนี่เห็นไหมขนาดปริญญาจะเล่นกับมันเนี่ยนางอะไรนะชื่ออะไรนะ
มเหสี
นางมเหสีมันยังสะบัดสะบิ้งเลย คนเดียวไม่อิ่มนะจะบอกให้ ชาวบ้านถึงบอกเดี๋ยวต้องมีสักวันจริงๆอ่ะปรากฏว่าข้างบ้านรั้วแค่นี้เองเหรอ
ใช่เขาบอกเขารั้วกันแบบนี้ยังไม่ได้สร้างรั้วอะไรขึ้นมาเลยแล้วก็รั้วที่ว่าเนี่ยก็คือเหมือนเป็นลวดหนามมากั้นเอาไว้แค่นั้นเองเขาก็มีความกังวลเหมือนกันแต่ถามว่าที่ผ่านมาเคยเตือนอะไรหรือเปล่าก็คือไม่ได้เตือนอะไรก็คือเหมือนต่างคนต่างอยู่ก็ได้แต่คอยมองดูนั่นแหละว่ามันจะหลุดมาหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นหลุดมาแต่เขาก็มีความกังวล
อ้าวซวยเลย ถ้าวันไหนไม่ได้ยินเสียงพี่ปริญญาก็คิดซะว่า ต้องมีสักวันไหนฟังเสียงข้างบ้านเนี่ยฮะรั้วต่ำเหลือเกินฮะ
หลานมันก็ไม่อยู่แล้วเมียก็ไม่อยู่อยู่คนเดียวกับสิงโต กับหมา เลี้ยงหมาด้วยหมากี่ตัวไม่รู้
เท่าที่เราเห็นเนี่ยสิงโตตัวนี้เคยหลุดออกมาข้างนอกบ้างไหม
บางทีก็ปล่อยหลังบ้าน มันปล่อยมันก็เดินเห็นก็กลัวสิ เห็นผมก็รีบเข้าบ้านเลยแหละตอนแรกยังไม่มีสิงโต ตอนนั้นมันเหม็นหมาเหม็นขี้หมา ผมก็ พวกลูกหลานมันโพสต์แจ้งไปที่อะไรวะ ก็มา คนเดียวกันนั้นทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ช่วยทั้งกรมไอ้นั้นมา มันก็ไม่เจอเจ้าของ
คุณผู้ชมครับนี่ต้องฝากหน่วยงานรัฐนะฮะเราเช็คไปยังอะไรนะกรมป่าไม้เขาบอกขออนุญาตแต่การเลี้ยงดูแบบนี้ถูกหรือไม่เดี๋ยวทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่รัฐต้องลงไปดูแลบ้างนะฮะเพราะประเด็นคือก่อนหน้านี้เคยมาตรวจสอบแล้วแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้
ครับ